เธอต้องเอาไข่ไปที่เคาน์เตอร์อย่างปลอดภัย ไข่แค่ฟองเดียวไม่น่า ดีมากเราจะทำอะไรกับไข่ดีเอ่อไข่คนไดโนเสาร์ครับว้าวเป็นไอเดียที่ดีฮโดนัทไหมครับไอ้อ้ไป 走啊！ Ocean poppy. あれ <laughs> <laughs> ไข่แล้วเปิดมัน <c oughs> ขอบคุณครับคุณแม่ <c oughs> 오세파 야호 오. ที่ไม่มีใครไปฉันจะสอนวิธีสวมเสื้อเชิตให้ดูค้นหารูแล้วใส่หัวและแขนเข้าไปและ วิธีสวมถุงเท้าให้ค้นหารูของถุงเท้าแล้วสวมเท้าเข้าไปนี่